นี่ครับทำเสร็จก็จะมีการนี่ครับเทสลอยน้ำก่อนนะครับ กระทงจะลอยหรือจมครับ <laughs> นี่ ลอยน้ำครับตอนนี้
ช่างเต้จัดการนะ
<laughs> นะครับคนก็
วิดีโอนี่โอเคอยู่แล้ว
คนก็เยอะครับวันนี้
โอ้ยไลฟ์พบเร็ว
นี่ครับก็เดิน กันออกมาหน้าแคมป์นะครับ
ช่างเต้ต้องถ่ายทำตลอดอ่ะ
<laughs> นี่ครับ ฝั่งของอีกด้านหนึ่งของถนนนะครับมันก็จะเป็น แม่น้ำนะครับ มีคนบังกลาเทศนะครับนี่มาลอยกระทง นี่ ครับมีกระทงด้วยนี่กระทงส่วนตัวนี่
สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยกระทง
ลอย
ไปจะไปลงจุดเงินนี่ล่ะ
เดี๋ยวเด้งเดี๋ยวเด้งเดี๋ยวเด้งอยู่เลย
เดี๋ยวไม่ไปถึงไหนเลย
ในรอบ3 ปีนะครับ
ค่ะไปลอยกระทงกัน
ไปลอยกระทงกันครับ
ประเพณีบ้านเรานะคะ
ไปครับลอยกระทงแล้ว
ไม่ต้องเก็บกระทงนี้ไม่มี
<laughs> ก็วันนี้นะครับก็เป็นวัน ลอยกระทงนะครับ ก็คนไทยในบังกลาเทศนะครับในคนไทยในแคมป์เราก็ ทำนี่ครับทำกระทงกันครับ
เขาถือลิขสิทธิ์นะตัวนี้นะ
นี่ครับ
ไอเดียเขา
<laughs>
อะไรนะเขาจดลิขสิทธิ์แล้วใช่ไหม
เขาจดลิขสิทธิ์
ก็ทำกระทงไปลอยกระทง ตรงที่ ในแม่น้ำหน้าแคมป์นะครับ หน้าแคมป์เราก็จะมีแม่น้ำอยู่สายหนึ่งนะครับ
ไม่ต้องไม่เขาจะทำ4 ชั้น
อ๋อ
นี่
ไม่ต้องมานั่งพับไปตรง
นี่ครับแผนกทำกระทง <laughs> แล้วก็เอาวัสดุง่ายๆครับพวก ใบกล้วยพวก ดอกไม้อะไรครับ ก็มาตกแต่งประดับกันนะครับ
เห็นปุ๊บให้เกิดรัก เห็นปั๊บให้เกิดหลงจะจึงเข้าโค้งเธอทันใด ฝากรักหมดหัวใจให้ซ้ำไว้เพราะได้เมตตาเธอรำช่างน่าดูทะเล
ถ่ายเลยถ่ายเลยช่างถ่ายวิดีโอเลย
โอ้ทำสวย
เธอจงเมตตาพระกระดาเวทนาดวงใจ
เอาให้เห็นหน้าด้วย
แม้ไม่ได้ฉันวายชีวี
ผมอะไรที่จะใส่
นี่ครับก็บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ เราอยู่ต่างประเทศนี่ก็คือ ไม่ได้ลอยกระทงมา3 ปีแล้วนะครับ ก็วันนี้ ก็จะเป็นปีแรกครับที่จะได้มาลอยกระทงในบังคลาเทศนะครับ
ได้
นะครับทำเสร็จก็มีการ test ลอยน้ำนะครับ <laughs> อ๋อไม่ลอยน้ำเหรอ
ของพี่เหรอคะ
เอาไหนจะ test นี่ครับทำเสร็จก็จะมีการนี่ครับ test ลอยน้ำก่อนนะครับ กระทงจะลอยหรือจมครับ <laughs> นี่ ลอยน้ำครับตอนนี้ นี่รอดครับรอดครับอันนี้
โอเคค่ะ
<laughs> นี่ครับก็ test กันครับ โอ้อันนี้เอียงพี่ ต้องไป balance ใหม่ ไป balance ใหม่ครับ นะครับ อันไหนไม่ดีก็ไปปรับแก้นะครับ
ขโมยดอกกุหลาบนะ
วันลอยกระทงครับ
ลอยกระทง
ตอนนี้ลอยกระทงนะครับ
โอ้อันนี้อะไรเนี่ยเมนูอะไรครับ
อย่าง ปลาไหลเผือก
ปลาไหล
ปลาไหลครับ
ปลาไหล
มาจากไทย
โอ้โหเอามายังไงอะมาจากไทยจริงอะ
ใช่ครับห่อมาจากไทยเลยครับ
ขึ้นหางเครื่องมา
โอ้ยเวอร์มากอะ ปลาไหลบังคลาเทศเลยเนี่ย
ไหลบังกลาเทศ รสเผ็ดกินง่าย
ไม่อดไม่อดอยู่นี่ไม่อด
เป็นไงวันนี้ลอยกระทง ฮะสัมภาษณ์หน่อยครับ
ลอยกระทงฝั่งอนโน้นครับบังกลาครับแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
อะไรแม่น้ำเจ้าพระยา
เอ้ยแม่น้ำคงคาครับ
คงคาอะไรแถวนี้ไม่มีคงคา
แม่น้ำคงคาครับ
ไม่เมีย
ไปแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ได้ครับ
ไม่ลง YouTube แบบเมียมันดูเปล่า
ดูดิ นี่ครับเมียพี่โอ่งดูนะนี่ครับ <laughs> ทุกวันเลยครับเนี่ย
เมียดูเป็นเรื่องเลย
นี่นะครับก็ จะรวมตัวกันออกไปลอยกระทงนะครับ
ออกยังทูบอีกยังมีเดี๋ยวเห็นอีก
นี่ครับ <laughs>
ไม่ต้องเห็นเบียร์นะวิ
ช่างเต้จัดการนะ
นะครับคนก็
วิดีโอนี่โอเคอยู่แล้ว
เยอะครับวันนี้
โอ้ยไลฟ์พบเร็ว
<laughs> ไปครับเดี๋ยวเราไปลอยกันครับเราต้องเดินข้ามไปฝั่งโน้นครับเดี๋ยวฝั่งถนนเดินออกจากหน้าแคมป์ออกไปฝั่งถนนฝั่งด้านนู้นครับเป็นแม่น้ำ นี่ครับ หลายปีแล้วไม่ได้ลอยกระทง <laughs> นี่ครับ
เอาลงไลฟ์บังกลาเทศด้วยเนี่ย
<laughs> ครับ
ไม่ได้เห็นเบียร์
เนี่ย ไปลอยกระทงไงครับ
บรรยากาศภายในแคมป์นะครับ
<laughs> นี่ครับก็เดิน กันออกมาหน้าแคมป์นะครับ
ช่างเต้ต้องถ่ายทำตลอดอ่ะ
<laughs> นี่ครับแฟนคลับก็ให้ขอให้ถ่ายตามตลอดนะครับ <laughs> นี่ครับ ฝั่งของอีกด้านหนึ่งของถนนนะครับมันก็จะเป็น แม่น้ำนะครับ <laughs> อันนี้เขาหยุดรถให้ครับเราต้องรีบข้ามถนนครับ
รีบก่อนมาเลย
<laughs> ก็จะมืดๆหน่อยนะครับมันไม่ค่อยมีไฟครับ ทางนี้ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเขตชานเมืองนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีไฟนะครับ นี่ครับ ตรงส่วนนี้มันจะเป็น ร้านอาหารริมน้ำนะครับ นี่ครับ เป็นป้ายร้านอาหารนะ เราก็ขออนุญาตเขา ลงมาลอยกระทงนะครับ นี่ครับก็ แสงก็ไม่ค่อยมีครับไฟ โอ้นี่เป็นไฟร้านอาหารนะครับเราก็ไม่เคยเข้ามานะครับฝั่งนี้ นี่ครับโอ้โหเหมือนไฟเทคเลย <laughs> คือร้านอาหารของ ชาวบังคลาเทศนะครับ เหมือนร้านจะดองจริง นี่ครับเรามาเนี่ยก็จะมีเนี่ยครับมีอันซ่านะครับ เนี่ยเป็นทหารนะครับเนี่ยเขาก็มารักษาความปลอดภัยให้เรานะครับ นี่ครับ นี่ครับมีคนบังคลาเทศนะครับนี่มาลอยกระทง นี่ ครับมีกระทงด้วยนี่กระทงส่วนตัวนี่ นี่ครับแล้วก็จะเป็น เหมือนท่าน้ำครับตรงนี้
สุดยอดเลยอ่ะ สุดยอดเลย
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเรา อาจจะได้มาถ่ายตอนกลางวันครับ คิดถึงบรรยากาศที่ไทยครับ <laughs> แต่ว่าไม่มีโอกาสได้กลับบ้านนะครับก็ต้องมาอย่างเงี้ยครับ นี่ครับก็ เราก็ คิดถึงครับประเพณีลอยกระทงของที่ไทยนะครับก็ไม่มีโอกาสได้กลับไปที่ไทยนะครับก็3 ปีแล้วครับ เพิ่งได้ลอยกระทงครับ <laughs>
ก็มายังแบบ
นี่ครับก็ ถ่ายรูปกันครับ
เอามาทันที่ไปนี่เนี่ย
มาถ่ายรูป
ร้องเพลงครับ
สนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง
มาจะไปลงจุดเงินได้ล่ะ
เดี๋ยวเด้งเดี๋ยวเด้งเดี๋ยวเด้งอยู่เลยมาเนี่ย
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง
ป๋ามือผมนั่นมือผม
ใจเย็นนะป๋าใจเย็นนะ
หล่นมือไอ้เล็ก
มือผมแล้วนะเผามือผมแล้ว
ครับบรรยากาศก็คึกคืนนะครับ คนไทยเรา
เผาดับก่อน
เขายังไม่เงินหรอก
วันเพ็ญเดือน12น้ำจะนองเต็มตลิ่ง เราจังหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
จะเป็นจริงนะวันนี้
เอ้าทำไมมันไม่ต่อ
ไปแล้วนะ
ไป
หนึ่งสองสามเอาไปได้บัตรกินเลยนี่แผลเนี้ยเป็นแพ้แล้ว เอาอีกคน
อ่า
มาหมดเลยค่ะมาให้หมดทุกคนมา
ตั้งกล้องก็ถ่ายรูป
ตกใจหมด
ไปตามบันไดค่ะนั่งถ่ายแล้วนะ
ลื่นนะข้างล่างตะไคร้ทั้งนั้นน่ะ
ลื่นเหรอ
เดินให้ดีนะ
ลื่นนะ
ลื่นนะ
บันไดสุดท้ายมันลื่นนะ
อ๋อบันไดสุดท้าย ยื่นลงไปก็พอแล้วไม่ต้องไปนะ ไปครับเดี๋ยวเราลงไปลอยกระทงนะครับ ไปอันนี้ให้ป๋านะ ป๋าเขาทางหน่อยครับ
เชิญครับเชิญครับ
นั่งอยู่นี่นะชื่อเป็นอะไรนะไปแล้ว
เดี๋ยวผมบอกครับ
ไปแล้วเร็ว
ครับเดี๋ยวเราลอยกระทงนะครับ
สาธุก่อน
อ้าวสาธุแพท
ผมจะไม่หัว
อ้าวสาธุเลย
เฮ้ยเทียนลบแล้วเดี๋ยวไม่ไปถึงไหนเลย
ในรอบ3 ปีนะครับ
เกิดไปแล้วนั่นน่ะ
ค่ะไปลอยกระทงกัน
ไปลอยกระทงกันครับ
ประเพณีบ้านเรานะคะ
200เลยหมดอ่ะ
เห็นไหมเนี่ย
มันลื่น
ระวังลื่นนะ
พี่นิดไปหน่อย
นะครับก็ลอยไปตามสายครับกระทง
พี่นิดจ๋าลอยด้วย
ระวังนะระวังขั้นสุดท้ายมันลื่นนะ ไปครับลอยกระทงแล้ว
ไม่ต้องเก็บกระทงนี้ไม่มี
เอาลอยใหม่
ยังไม่ทันไปไหนเลยมันเก็บแล้ว
โอ้นี่ครับมีคนเก็บกระทงครับเนี่ยเป็นชาวบังกลาเทศนะครับ เขารู้ข่าวว่าเรามา ครับ นี่ครับก็มีครับมาเนี่ยมาลอยเก็บกระทงนะครับ ครับก็คนไทยเราก็จะใส่เงินในกระทงนะครับเขาได้ยินข่าวว่ามีเงินนะครับเขาก็มาเก็บ เงินในกระทงนะครับนี่ ยังไม่ทันได้ลอยเลยครับนี่จะเก็บแล้วเนี่ย
เก็บต่อหน้าเลย
เก็บต่อหน้าเลยโอ้โห
ไอเราเก็บความกระทง
โอ้โหนี่สุดๆครับ ไปลอยเสร็จแล้วก็กลับครับเรา
โอ้ไปอยู่นี่หมาดมาด้วยเหรอพูดถึงเป็นบ้านเฮ้ยอันนี้ใส่2,000เลยไปอยู่นี่หมาดอะวันนี้น่ะ
โอ้พี่บินไม่ให้รถอ่ะ
เขาไปอยู่นี่มากัน
นี่ครับเราก็เดินทางกลับเข้ามาในแคมป์แล้วนะครับ <laughs> ก็ รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาลอยกระทงในบังกลาเทศนะครับ คิดถึงบ้านนะครับแต่ก็ไม่ได้กลับนะครับ เราก็รอทำงานให้เสร็จครับถึงจะได้กลับนะ ก็ออกมาไม่ไกลครับก็ข้างหน้าก็เป็นแม่น้ำนะครับแต่ว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับมันไม่สามารถที่จะ เข้าไป บุกรุกพื้นที่เขาได้เลยนะครับก็ต้องมีขออนุญาตอะไรหลายอย่างนะครับ แล้วก็เดินทางมาถึงแคมป์แล้วนะครับก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาลอยกระทงในบังกลาเทศนะครับ มันก็เป็นครั้งแรกของพวกเรานะครับที่ออกไปลอยกระทง ในแม่น้ำ ในบังกลาเทศนะครับ3 ปีแล้วครับที่ไม่ได้ลอยกระทงที่นี่ครับ ก็จะมีผู้ใหญ่นะครับไปขอร้องให้เขา ช่วยเปิดประตู ขอพื้นที่เขาลอยกระทงนะครับเขาก็อนุญาตนะครับทางคนบังกลาเทศนะครับก็เป็นคนใจดีนะครับ โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ